ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາເປັນຄລິບຕໍ່ຈາກທີ່ເຮົາໄປອ່າຕະຫຼາດໜອງຈັນທຸกคน วันนี้เราได้ย่างเลาะมาทางเบื้องอ่าบ้านเก้ายอดเนาะ บ้านเก้ายอด เมืองศรีสัตนาคนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งอ่าโรงเรียนเนาะ โรงเรียนอ่าเป็นที่มีชื่อเสียงดังอีกในเวียงจันทน์เลยก็ว่าได้เลยโรงเรียนอ่าเพียวัดเนาะ ก็คือตัวนี้ทุกคน ขึ้นกับบ้านเก้ายอดเนาะ เพิ่นสร้างมาได้หลายเกือบปีแล้วทุกคน ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบบ่ประมาณนี้เนาะทุกคน เริ่มสร้างมาเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนย่างไปเบิ่งเอียเอียโอ้เพิ่นสร้างได้หลายแล้วทุกคน แต่ว่ามันทรงสีมืดๆเนาะ เพราะว่ามันแสงมันอันนั้นเพราะมันประมาณจักชั้นว่าเราเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ชั้นเนาะ โรงเรียนอ่ามัธยมสมบูรณ์เพียวัดเพิ่นกำลังใส่ป้ายเลยเนาะทุกคน เราเห็นอยู่ทางเทิงน่าจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆ คืออยู่ที่ประตูไซทุกคน เป็นตัวสีแดงเนาะเห็นบ่ทุกคน น่าจะเป็นบริษัทเดียวกันเนาะที่เฮ็ดโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์เพียวัดอ๋อประมาณนี้ทุกคน เอาเลาะไปเบิ่งด้านในไปเบิ่งด้านในน่าจะโอ้แล้วเสร็จสมบูรณ์หลายแล้วทุกคน นี่เฮาเดี๋ยวเฮาย่างเลาะมาเบิ่งนี่กำแพงนี่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะสร้างใหม่ดูหลาคานประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวพาย่างเกี่ยวสอดมาข้างเบิ่งนี่อืมต้นไม้นี้เพิ่นน่าจะจะตัดออกบ่นี่เป็นตอเก่าอยู่นี่ นี่ทุกคนด้านใน ประมาณนี้เดินบริเวณด้านหน้า ขึ้นไปตัวอาคารก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวย่างมาเกี่ยวมาเบิ่งเบื้องข้าง จะมีทางเข้าอยู่เบื้องข้างนำเนาะเอ้ทุกคน เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งจุดนี้เนาะอย่างประมาณนี้แหละดีทุกคนเข้ามาด้านในก็สิประมาณนี้เลยจะมีกำหนดจุดจอดรถจักรรถหยังเข้ามาด้านในน่าจะเป็นเสาธงชาติของนักเรียนเนาะทุกคน สะอาด งามตาหรูหราทันสมัย ได้มาตรฐานกว่าเก่าเนาะทุกคน อืม มีตั้งแต่มหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหกมเจ็ดเนาะเพิ่นจะใส่กล้อง มีกล้องวงจรปิดมันได้ระดับสากลมาเลยทุกคน น่าจะเปิดนำใช้ในไวๆนี้เนาะทุกคน ถ้าเพิ่นสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่นี่นำอืมเขาเข้ามาด้านในก็สิประมาณนี้ทุกคน สะอาดเนาะด้านลุ่มกับเพิ่นที่ติดกะโหลแบบนี้ ประมาณนี้ทุกคน สี่ชั้นเบื้องนี้ทางหน้าต่างเพิ่นจะติดปะปะเก้เนาะติดไม้ปะเก้ใส่แบบนี้น้ำสีคู่น้ำสีเต็มเลยเพิ่นกำลังใส่เนาะปลูกต้นไม้ต้นหยังอยู่นี่นำเนาะเอาประมาณนี้ทุกคนเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ <coughs> ถ้ามันบ่ละเอียดบ่จะบ่แจ้งบ่หยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะคลิปนี้เราก็มาอัปเดตถ่ายภาพให้ทุกท่านได้เบิ่งก็ถือว่าเราบ่ฮู้ข้อมูลเจาะลึกหลายปานใดนะทุกคน <coughs> เก็บพอให้ทุกคนได้เบิ่งพอคร่าวๆเนาะหลายคนน่าจะฮู้รายละเอียดลึกกว่านี้เนาะต้องขอโทษที่เราฮู้รายละเอียดมาบ่จะแจ้งปานใดเนาะให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมพอคร่าวๆเนาะในในระยะการก่อสร้างเพิ่นก็ประมาณจักปีเพิ่นเริ่มต้นมาตอนสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สามประมาณสองสามปีเนาะทุกคนประมาณนี้แหละทุกคนเอาเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะสบายดี